2.5 เนี่ย PM 10 เนี่ยใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงนิดเดียว แต่ PM 2.5 เล็กกว่าเม็ดเลือดแดงอีกครับ
ซึ่ง
กำลังจะบอกว่าเม็ด PM 2.5 ทำไมมันถึงเข้ากระแสเลือดได้
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
ทีนี้มาเรื่องของ particulate matter ครับว่า PM เนี่ยมันมีขนาดเป็นยังไงบ้าง ขนาดของมันเนี่ยถ้าเทียบกับเส้นผม
เส้นผม
หนึ่งเส้นผมเนี่ยถ้าเอา PM 10 มาเรียงกันเนี่ยได้ 5 เม็ด
โอเค
แต่ถ้าเอา PM 10 เนี่ย 1 เม็ดจะเรียงเส้นผ่าศูนย์กลาง PM 10 ได้ 4 เม็ด
2.5 ได้4 เมตร
ใช่
นั่นก็เป็น
เพราะฉะนั้นถ้าเอา PM 2.5 มาเรียงที่เส้นผมเนี่ยต้องได้ 20 เม็ด
โอเค
เล็กมากนะครับ อันนี้คือความหมายคือมันเล็กมาก
เล็กจริง
ถ้าเทียบกับทรายก็คือเล็กกว่าทรายเนี่ยต้องเอาเรียงเนี่ยก็คือทราย1เม็ดเล็กๆเนี่ยจะเรียง PM 2.5 เรียงกันเนี่ยได้ 40 เม็ด
โอ้
นะครับ มาจากไหนบ้าง อย่างที่บอกก็คือ PM 10 2.5 เนี่ยหลักๆมาจากการเผาไหม้
ครับ
นะครับของตัวแก๊สโซลีน น้ำมันดีเซล เผาหญ้าเผาไม้ พวกนี้จะทำให้เกิด PM 2.5 กับ PM 10 นะครับ แต่ถ้า PM 10 เนี่ยมาจากการก่อสร้างอุตสาหกรรมการเกษตร อันนี้ก็มาจากเรื่องของ PM 10 ซึ่งเม็ดมันจะใหญ่กว่า ผมมีอันที่ชัดกว่าเส้นผม
ครับ
คือเม็ดเลือดแดง
ไม่เคยเห็นเป็นเลือดแดงด้วย
เม็ดเลือดแดงเนี่ยขนาดเท่านี้ครับ แต่ PM 2.5 เนี่ย PM 10 เนี่ยใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงนิดเดียว แต่ PM 2.5 เล็กกว่าเม็ดเลือดแดงอีกครับ
ซึ่ง
กำลังจะบอกว่าเม็ด PM 2.5 ทำไมมันถึงเข้ากระแสเลือดได้
อ๋อ
เพราะมันเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงอีกนะครับ และถ้าเทียบกับแบคทีเรีย มันใหญ่กว่าแบคทีเรียนิดเดียว แต่ถ้าเทียบกับโควิด
เข้าใจแล้ว
-19 นี่โควิด -19 นิดนึง
เข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยอนุภาคของ PM
นั่นโควิด-19 นะครับเนี่ย
ใช่นี่โควิด -19 ครับผม
อ่านเล็กจริง
เพราะฉะนั้นถ้าเทียบ PM 2.5 แล้วเนี่ยดูบิ๊กบึ้มกว่าโควิด -19 เนี่ยน่าจะสักประมาณ 20 เท่า
โอ้อย่างนี้ขอนอกคำถามนอกเรื่องนี้นะครับถ้าโควิด -19 เท่านี้เนี่ยแล้วไอ้ N95 ที่มันกัน PM 2.5 เนี่ย
กันได้
กันได้ยังกันได้อยู่
ใช่ครับกันได้อยู่
แต่ว่าหน้ากาก
แมสทั่วไป
ที่กัน PM 2.5 ทั่วไปจะไม่ได้แล้วเพราะนี่มันเล็กจัด
อาจจะกันไม่ได้อาจจะกันไม่ได้ใช่ครับ
โอเค
ต้องไปดูที่คุณภาพของแมสอีกทีหนึ่ง
ครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม